สบายดีทุกคน มื้อนี้แหละ เฮานี่แหละจะได้ขึ้นไปหากินเข้าป่าอยู่ด่านพุ้นเลย จักมันสิหมานหรือบ่หมาน
ไปทั้งสองเฒ่านะ
ยายนี่แหละ มันสิได้บ่เท่าใดเนาะ ติดตามเบิ่ง แล้วก็ฮอดทางแวะศาลาดงพ่อพระองค์นี่ดิ
นี่ฮอดแล้ว ศาลาดง
เออ ฮอดศาลาดง
ศาลาดงพ่อพระองค์
โอ้ ไกลไกลไกล โอ้ ศาลาดง
เออ พ่อพระองค์
ใช่ เอา เอ้ย พ่อพระองค์เลย
เนาะ
โอ้
พระฤาษีได
อยู่กับเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
อยู่กับเพิ่น
ลูกศิษย์ผู้นึงจะเข้าไปเชื่อแล้ว
เออ แม่เลยจ้ะ
โอ้ย เขา
บ่มีเลยเนาะ
เออ เกี่ยวแล้วละเขาน่ะ
เขาอยู่แต่หน้าเพิ่นแล้ว
เออ โอ้ ไป
มันเชื่อว่าคักเนาะ นี่นะโอ้ย
คักเลย
จะไปหาโง่ได้ดีเลยนะ ควายจะไปเห็นตัวนึง
ตัวงามเลย อันนี้แหละคือตูบพ่อพระองค์หรือว่าพระฤาษีนี่ นี่เนาะ โธ่ โอ้ มีคนมาอยู่นี่เนาะ เด้ยากมายาก รถจนรถบุรีก็รถหมุน มาฮอดจุดนี่เลยเนาะ เดินทางเหมือนกับ ไกลสมควรเลย มื้อนี้ละมา ก็เศร้าอยู่น้ำ ตูบ บนละตูบเลี้ยงควายของเขาเจ้านี่ เพื่อหาอยู่หากิน เมื่อยละ ทางเห็นได้ยากมายาก ขอเช่า น้ำเขาเจ้านี่มื้อแรกหมดแล้วยัง ไปหาอยู่หากินว่ากันไหม